ข้าพเจ้าขอบังคมพระพุทธบาทบรม ทั้งคู่เรืองรอง สิบนิ้วประพังต่างธูปเทียนทองนายเนตรทั้งสองต่างประทีปเทียนถวายผมเป้าเก้าเกตต่างดอกปทุมเมธบัวทองบรรลาย วาจาเพาะพองต่างของพินถวาย ดวงใจข้าหมายต่างรถสุคนธา พระบาททศพล ทั้งคู่เลิศล้น ปรากฏรจนากาวายลายลักษณ์มีวงกงจักร งามนาครั้งสองกำแก้วกงทองทั้งสองคู่กัน งามเลิศเฉิดชั้นสารพันนานามีทั้งฉัตรแก้วพระขันเลิศแล้วถาทองบรรลายมีนางชูแหวนอ่อนแอนเอราวัณมีสัตว์บัวบันสอดสร้อยสังวานมีปราสาทพัชนี โบกปัดบาแก้วเรื่องรอง ดวงแก้วมณี รัศมีขาวผ่องกองเงินกองทองกองแก้วแววไว มีจักรพรรดิ เสนาเกียงไกร ถือธงสวัย ดูงามแม่นยงมีช่อชะกา มา16ชั้นฟ้า พระอินทร์จำนงแฟนสาวชาวสวรรค์ เทวันน้อมองค์เข้าเฝ้าเป็นกง ยังแท่นทิพมานมีพรหมโสรส16ชั้นปรากฏ ยอมแก้วแก้มกัน ลดมุกทุกชั้นเบิกบานสิงหานพระพรหมชมยาน ทุกชั้นพรหมมามีพระอาทิตย์พระจันทร์เรืองฤทธิ์ ชักรถไขขา เวียนรอบราศี รัศมีลุ่งฟ้า ดวงดาวดาราประดับในเมืองสวรรค์มีทวีปใหญ่ทั้งสี่ทวีปน้อยนั้นมี นับได้4,000มีจักรวรรดิ เวียนหันเข้าประตูเมนเถิดฉันหลักโลกโลกา มีเขาสัตบันล้อมรอบเจ็ดชั้นเขาแก้วเมรุภามีสีทันดอนอยู่วางบรรพตรามีเจ็ดคงคาสายสิญแสงไกลมีเขาไกรลาดเงินยวงเดียรดาษขาวผ่องประภัยมีวิมานพระอินทร์สวรรค์พระนารายณ์เกรียงไกร เทวาตะไว้เข้าไหววันทามีป่าหิมพานต์ต้นพฤกษาสารจากการรจนามีลูกแก่อ่อนแทนทอนบุปผากุฏิราชอตุลาอยู่ป่าชิมพี มีทั้งไก่แก้วกระเวกเสียงแก้วกาเรียนเลิศแล้วกินนาลากินลี ลอยกองมาราจากการงามดีสัตวาโนรีแขกเล่าเขาขัน <coughs> มีทั้งมยุราชไก่ทองย่องญาติเจรจาพายพันมีพญานกหยิบวิจิตแดงชานทองทองพายพัน ยุงทองพันลายสิงโตย่างเยื้องเสือเหลืองเลียงลายราชสีห์พันผายนางโคคาไข่ ให้ลูกกินนม กลองแกล้งนาชมขาวผ่องประภัย มีเจ็ดสะสี ชลที่รังไหล <coughs> บัวบ้านสวัยดูงามไม่ได้ลงมีห้าสมุทรไทยลึกล้ำกว้างใหญ่มัจฉาอนันต์ปลาเงินปลาทองปลาตะเพียนลอยล่องในท้องคงคามีสำเภาแก้วรจนาสำเภาเงินโสภาสำเภาทองบรรจง มีสิ้นใจพบพระนามาจบลายลักษณ์พระองค์มีสิ้นทุกสิ่งงามยิ่งเยรยงในพื้นบาทตะบงและพุทธบาทบาทาพระศรีวิกันเทศ พระเจ้าท่านเสด็จ โบสถ์โลกโลกามีดอกบัวทองทั้งสองโสภาผุดจากพระสุธารองรับบาทา ทุกอย่างพระบาท ดอกบัวปทุมชาติไม่ได้กายจากสถานที่ใดไม่สบายลมพระปายพัดผ่านหอบเอาสุมามานนมัสการพระองค์ หอบเอาสายแก้วอันงามเลิศแล้วมาโปรยปลายลง ให้ทางราบรื่นรองพื้นบาทบง พระพุทธเจ้าเสด็จตรงโปรดสัตว์ให้สบาย พระพุทธเจ้าเสด็จใครคลาดดอกบัวปทุมชาติจึงอันตรธานหาย จึงให้ปรากฏ แก่หมู่หญิงชายอย่าเหยียบย่ำทำลาย จะเป็นโทษโทษา พระศรีศาสดาจารย์เสด็จเข้านิพพานรับแล้วแลนา ยังแต่รอยบาทบง อันทรงประดิษฐานไว้นี้นาบรรจบครบห้าประดิษฐานอันมี พระพุทธบาทหนึ่งปรากฏ อยู่ยังบรรพตสุวรรณโมรี พระพุทธบาทสองเรื่องสี อยู่อยุธยานคร พระพุทธบาทสามนั้นโสด อยู่บนยอดเขาบรมโกศเกาะแก้วลังกา พระพุทธบาทสี่สีทศพลอยู่บนสิงคอนใกล้กรุงนครฝ่ายเบื้องอุดรนพรัตน์บุรี พระพุทธบาทห้าประดิษฐาน อยู่ริมชลธารแม่น้ำนัทที ตรงเมืองลังกาเป็นที่วันทา นาคาดุษฎี ฝูงปลากุมพีมัจฉาอนันต์มาไหว้หมื่นพัน พระพุทธบาททั้งห้าแห่งพระเจ้าท่านสำแดงย่างเหยียบไว้นั้น เป็นที่วันทา นาคาทุกชั้น มนุษย์คนทันคุติราชอสุราลายลักษณ์เลิศไร พระเจ้าสั่งสอนไว้หญิงชายทั่วหน้า เช้าค่ำไก่คัน ทุกวันเวลาอุตสาห์ภาวนาเป็นนิจนิรันดร์ ใครไหว้ลายลักษณ์ได้บุญมากนัก 84,000 ดังได้พบองค์พระผู้ทรงธรรม ดังปรรณนาไว้นั้นจบแล้วบริบูรณ์ศิรสานามามิ ปัญจปาทวลัง อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโสนิพพานปัตโยโหตุ